นี่ลูกหลานคำผุนร่วมเมตกาเสียตามคำที่เจ้าภาพเพิ่นขอมานะครับ และช่วงนี้ครับเรียนเชิญทีมงานท่านเจ้าภาพนะครับ ทุกท่านนะครับขึ้นบนเวทีครับ
สวัสดีครับ
อ่าเชิญเจ้าภาพครับบนเวทีนะอ่านะครับ ปกติแล้วอ่ารับอัญเชิญดวงวิญญาณของเขาสีล่ำช่วงสามทุ่มนะครับ ช่วงเปิดป้องนะครับ แต่ว่าเมื่อนี้เป็นกรณีพิเศษนะครับอ่าลูกลูกครับถือไว้เลยก็ได้ครับให้ผู้ใดผู้หนึ่งถือไว้ก็ได้ผ้าเขาวอยุไสครับอ่าผ้าเขาวอยุไสอ่า อ่าไหมครับผ้าเขาวางอยู่ท่านไหนครับผ้าเขาวางตรงนี้ผ้าเขาวางตรงนี้เอาทีมงานครับจุดธูปครับ และนี่คือพิธีการรวบรัดตัดตอนนะครับ เพื่อย้อนลำลึกถึงบรรพบุรุษผู้ที่ล่วงลับไปแล้ว ลูกหลานขบุญร่วมไหมครับเจ้าที่อ่าจุดจุดคนละดอกนะครับจะมาจุดจุดคนละดอกนะครับปักไว้ตรงนี้นะครับปักไว้ตรงข้างล่างนะครับอ่าปักเลยครับปักเลยครับเอาปักไว้ตรงนี้เลยครับ และในโอกาสนี้ครับถึงเวลาที่ลูกหลานของผมเราเป็นจัดรับอัญเชิญดวงวิญญาณนะครับเรียนเชิญแม่ติ๋มอุปแก้ว จุดธูปเก้าดอกออกรับอัญเชิญดวงวิญญาณครับ
โอ้ยบุญศรัทธาเพิ่นได้สร้าง ขอให้เป็นหนทางขอให้ได้ดอดเที่ยวไตและอยามีบาปมาแลนเทและอยามีเวรมานังตอง บุญกุศลที่ได้สร้างขอให้ได้ แม่นทรงนำเอ้ยขอให้ได้ แม่นทรงนำเด้อโอ้ย โอ้ยนอโอ้ยนอโอ้ยละนา ในวาระแรกนี้ ฉันสิขอออกเอินเป็นทำนองอีสานแอวจุดทูบแล้วบูชาคำว่าเครื่องคุณ เจ้าคณะคำผุนกาจังจุดทูบไตตั้งต่อรอจังหวะ ได้เวลาพอดีส่วนฉันออกมาเอินเดินวิญญาณผู้ตายแล้วเราหนี้ไปป่าปอย คุณพ่อวิเชียนเด่นกะใสเอ้ย เจ้าได้ละโลกนี้หนีจากความรักบ่สมัครกับไผผู้ยังนเหลือข้างบ่หวังกินหวังสั่งหน้าสวนเอ้ยหัวให้ ใจเราปราศจากแล้วบ่มีเอื้อเอาน้ำ มีเงินคำของใส่แนวใดๆบ่ได้เกี่ยว มีวัวควายสั่งมาลานหล่อนอ่อนแดง ของหักแพงเคยห่วงห่ามเล่าตั้งใจเอ้ยป่าปอยลอ ยจากโลกนี้ซ้ำไปแล้วแม่นบ่คืน
มาเด้ออีพ่อเอ้ยลูกหลานเฮ็ดบุญหาเจ้าเด้ออีพ่อเด้อ
ปอยวิเชียนแดงกาใสเอ้ยดวงวิญญาณของเจ้า ไปอยู่เขาอยู่ห้วยดงดอนกลางป่า ไปอยู่ไห้ไปอยู่นาอยู่ภูผาภาคกว้างแดนดาววันใด ไปอยู่ไกลอยู่ไกลหรือว่าแผ่นดินสุด ขออัญเชิญดวงวิญญาณ ให้เจ้าลอยล่องมุดให้เท้าขึ้นมาบ้าน ให้เจ้ามากินข้าวหวานข้าวอันลูกสาวเจ้าแต่ง
มาเด้ออีพ่อเด้อมากินข้าวลูกหลานแต่งไว้ให้เจ้าแล้ว อยู่บ่องไหนกับเฝ้ามาเด้อ
มีทั้งปลากินเป่งผสมจำว่าแก้วบอง มีทั้งหวานมีทั้งสมผมเค็มแสบอร่อยเจิญวิญญาณพอวิเชียนเบียงกาใสเอ้ยมานั่งกินให้เรียบร้อยสาแล้วจังคอยเมื่อ คุณพ่อวิเชียนเบียงกาใสเอ้ยหันเจ้ากินเขาวแล้วหันเจ้ากินน้ำแล้วอย่าเฝ้าปล่อยไหลลาอย่าเฝ้าป่าเวทีบอนลำในคืนนี้ หมอลำมีมาถึงแล้วมาฉลองงานเสร็จมาโหลีพี่แก้วเพ่งซอยว่าอ้อยเสียง ลูกหลานมาลูกหลานเจ้าเพิ่นจัดมาให้เกียงงานเสกฉลองงาน มีหลายแนวนำกันเสกฉลองในคืนนี้ ในวาระสุดท้าย ฉันขอเชิญเอาเจ้าแนวสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์
ช่วงนี้เป็นช่วงสุดท้ายแล้วเด้อนะครับ ที่มีผู้ตะไลก็จุดได้เลยเด้อผู้ตะไลนะครับ ถ้ามีก็จุดได้เลยแล้วก็เจ้าภาพผู้ใดที่สิมอบรางวัลเลยครับอ่าคุณแม่ติ๋มที่ได้รับอัญเชิญดอกวิญญาณครับมอบตอนนี้ได้เลยนะครับถ้าที่มอบรางวัลก็มอบตอนนี้ได้เลย เพราะว่าเป็นวาระสุดท้ายแล้วนะครับ เป็นช่วงสุดท้ายแล้วอ่าส่งดอกวิญญาณแล้วครับส่งดอกวิญญาณแล้วอ่าผู้ใดที่มอบรางวัลมอบตอนนี้ได้เลยครับมอบตอนนี้ได้เลย
ในวาระสุดท้าย ฉันขอเชิญเอาเจ้าแนวสิ่งที่ศักดิ์สิทธิ์ขอ
มีเท่าไหร่จุดให้หมดเลยครับ
เชิญในชีวิตไอ้สวงของยำเจ้า
อ่ามีเท่าไหร่จุดให้หมดเลยครับ
สารถีอยู่ทั้งฟ้าเวหาอากาศธรณีอยู่พื้นให้น้ำกุมว่าซอยลา
ส่งดวงวิญญาณแล้ว
มือเศร้าพระพุท มาบ้านสันจังลำตะบาอาเพิ่นว่ายันถาบริวาหา เจ้าอย่าลืมอย่าเจ้าสากับแม่ทอละดี ความได้ดีได้งามสิส่งพรมาแขวนอาย ผู้ตายแล้วหากสิได้สมประสงค์คือจังว่า ด้วยกุศลศรัทธาจงเป็นของพี่น้อง จงเป็นของน้อพี่น้อง ขอให้ได้ สู่สวรรค์แน่นอนเอ้ยโอ้ยน้อโอ้ยน้อโอ้ยละนา
อ่าครับครับได้กันจบสิ้นลงแล้วครับอ่าเสียงปรบมือให้กับท่านเจ้าภาพนะครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นล่ำแบบย่อเด้อพี่น้องเด้อปกติสีล่ำหลายกว่านี้ครับพี่น้อง ถ้าเป็นช่วงระยะเวลาสามทุ่มนะครับ ลูกหลานครับหมู่ร่วมเมกาสีล่ำหลายกว่านี้แต่ว่าอันนี้เป็นแบบฉบับย่อๆครับเดี๋ยวจะกินเวลาพี่น้องครับ ขอเวลาสักครู่ครับ